อย่าเพิ่งซื้อคีย์บอร์ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รุ่นอื่นถ้ายังไม่รู้จักกับตัวนี้ที่ใช้งานไร้สายได้มี Touch bar สุดยอดนวัตกรรม ไปรับพร้อมกันกับเฟซในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็ชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับคีย์บอร์ดตัวเล็กแสนน่ารักแต่สเปคสุดจะโหด นั่นก็คือ ASUS ROG Falchion ยังไงก็คอมเมนต์ต้อนรับน้องกันด้วยนะ และก่อนไปรับชมเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซกันด้วยนะคะ ไปแกะกล่องดูของด้านในกันสำหรับ ASUS ROG สไตล์กล่องก็จะเป็นสีดำแดง ด้านหน้ากล่องก็จะมีตัวโมเดลของ ROG Falchion อยู่ด้วยนะคะ แกะกล่องด้านในก็ยังมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นสีดำทาง ASUS ชอบทำแบบนี้บ้าง เปิดมาก็จะเจอกับถุงสีดำครอบมาเลยค่ะ แพ็กเกจค่อนข้างจะดีเลยนะ น้องก็อยู่ในห่อพลาสติกอีกทีนึง แกะมาก็จะมีกล่องครอบแถมมาให้ด้วย แล้วก็จะมีน้องคีย์บอร์ดนั่นเองค่ะ ต่อมากับใบคู่มือแล้วก็ใบรับประกัน ตรงนี้ใครจะอ่านเพิ่มเติมก็ได้ แต่เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่ดูคลิปนี้จบก็น่าจะใช้งานได้ละ ทาง ROG ยังแถมสติกเกอร์มาให้ด้วยเอาไว้แปะเคสคอมหรือว่าแปะคีย์บอร์ดก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมากับสายการเชื่อมต่อค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายถักสีดำ หัวการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type A to Type C ก็เอาไว้เชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดโดยตรงก็ได้เลยค่ะ ส่วนอันจิ๋วๆเล็กๆ อันนี้อย่างสุดท้ายในกล่องเนี่ยเขาเรียกว่า dongle นะคะ ของในกล่องจะมีประมาณนี้เลย เรารีบไปดูสเปคแล้วก็การดีไซน์ดีกว่าสำหรับน้อง ROG Falchion เนี่ยเป็นคีย์บอร์ด Mechanical ไร้สายนะคะ เชื่อมต่อแบบ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เป็นไซส์คีย์บอร์ดแบบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์นี้จะใหญ่ขึ้นมากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นิดนึงค่ะ เพิ่มมาอีกหนึ่งแถว แต่จะมีปุ่ม Arrow ต่างๆ ใช้งานได้ครบ น่าจะถูกใจสำหรับสายเล่นเกม ไม่ต้องใช้พื้นที่โต๊ะมากมายในการวางคีย์บอร์ด แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการกวาดเมาส์มากขึ้น ในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีแค่สีดำให้เลือกสีเดียวนะคะ ในด้านของวัสดุเนี่ยจะมีการใช้วัสดุเป็นพลาสติก ส่วนเพจด้านหน้าจะใช้เป็นอลูมิเนียมค่ะ แสงสะท้อนค่อนข้างจะสวยงาม มาดูด้านหลังคีย์บอร์ดกันบ้าง สวยงามไม่แพ้ด้านหน้าเลยเนาะ เขามีการเล่นลวดลายเส้นต่างๆ แล้วก็จะมีโลโก้ ROG ด้วยค่ะ ตรงด้านหลังเขาจะมีตัวปรับระดับมาให้นะคะ เพิ่มได้อีกหนึ่งระดับ พร้อมกับยางแต่ละมุมต่างๆ ที่ช่วยให้คีย์บอร์ดเนี่ยไม่ขยับตอนเรากำลังใช้งาน มาดูในส่วนของเรื่องระบบการเชื่อมต่อของคีย์บอร์ดตัวนี้กันบ้าง ตรงนี้เขาจะอยู่ตรงกลาง center คีย์บอร์ดเลยนะคะ อย่างแรกที่เห็นมาชัดๆเลยจะมี ยู เอส บี Receive ค่ะ ตัวนี้เชื่อมต่อแบบ wireless ได้เนาะ โดยใช้สัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ เราก็สามารถเอา ยู เอส บี Receive เนี่ยไปเสียบได้เลยที่ตรง พี ซี ของเราหรือว่าโน้ตบุ๊ก ตัดภาพมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดค่ะ สามารถเลือกได้เราจะให้ on หรือว่า off ในการใช้งาน wireless แล้วก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น ยู เอส บี Type C สามารถเสียบสายได้นะคะ หรือว่าจะเอาไว้ชาร์จแบตก็ได้ แล้วเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการรองรับ fast charge ด้วย ชาร์จ สามสิบ นาทีเนี่ยสามารถใช้คีย์บอร์ดตัวนี้ได้นานถึง ส สามสิบสอง ชั่วโมง แต่ว่าต้องปิดไฟ อาร์ จี บี นะ หลายๆคนอาจจะกังวลค่ะว่าถ้าเกิดใช้ wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยจะมี delay หรือเปล่า อย่างในกล่องที่เขาแถมมาจะเป็นตัว dongle เนาะ ประโยชน์ของมันคือการที่จะเอา ยู เอส บี receive เนี่ยมาเสียบไว้ค่ะ แล้วก็เอาสายเนี่ยต่อไว้อีกฝั่งหนึ่งจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็ไปวางไว้ใกล้ๆกับคีย์บอร์ดค่ะ ก็จะทำให้ตัวรับสัญญาณเนี่ยใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ wireless ต้องการจะชาร์จเราก็แค่ถอดน้องออกแล้วก็เอาสายมาเสียบใช้งานได้ตามปกติเลย หรือถ้าเกิดใครไม่ชอบมีอะไรวางไว้บนโต๊ะสามารถเอาตัว ยู เอส บี receive เนี่ยไปเสียบได้นะคะ ส่วนตัวเฟซที่ลองมาก็สามารถใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร ขอพาชาวคลั่งรักมาดูไฮไลท์สำหรับ ROG Falchion NX ตัวนี้กันบ้าง นั่นก็คือ Interactive Touch Panel ตัวนี้ชาวรีวิวหลายๆคนเขาก็จะเรียกว่า Touch Bar นะคะ เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่เฟซได้ลองจับครั้งแรกในคีย์บอร์ดที่แบบลองมาหลายๆตัวเลยนะ น้องทำหน้าที่แค่เราเนี่ยไปสัมผัสเลื่อนขึ้นเลื่อนลง น้องก็จะทำการลดเสียงเบาเสียงให้นะคะ อันนี้เจ๋งมาก เราไม่ต้องทำการกดอะไรเลยนะ ก็คือแค่ touch จับจับมันน้องก็จะทำการปรับให้เลย แล้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะคะ ในโปรแกรม Armoury Crate ก็จะเซตได้ว่าน้องเนี่ยจะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างเลื่อนขึ้น อาจจะเป็นการปรับไฟก็ได้ เดี๋ยวนี้ไปพูดในส่วนของโปรแกรมอีกทีนึง ตอนแรกเฟซเอะใจค่ะว่าเฮ้ยแล้วถ้ามือเราไปโดนเนี่ยน้องก็จะปรับเสียงขึ้นลงอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ จริงๆน้องสามารถปิดได้นะคะด้วยการกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ปุ่ม tab อันนี้ถือว่าทาง ROG ทำการบ้านมาดีค่ะ สามารถกดปิดได้เลยง่ายๆผ่านคีย์บอร์ด ในส่วนของไฟที่อยู่ตรง Touch Panel เนี่ยเราสามารถปรับได้นะคะ ว่าจะให้ sync กับคีย์บอร์ดหรือเปล่า หรือว่าเอาไว้โชว์สถานะแบตเตอรี่ แต่อันนี้ก็ต้องเข้าไปปรับในโปรแกรม Armoury Crate นะ สิ่งที่แถมมาให้ในกล่องอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวครอบคีย์บอร์ด ตัวนี้จะเป็นกรอบพลาสติกค่ะ ป้องกันฝุ่นต่างๆ ขณะที่เราไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดแล้วก็สามารถเอาน้องมาปิดไว้ได้เลย หรือถ้ากลัวน้องเกะกะ เราสามารถเอาน้องไปเป็นฐานด้านล่างได้นะคะ ตรงนี้ใช้วัสดุแบบดูดีมาก น้อง feel เหมือนอลูเบาๆ แล้วก็มีโลโก้ของทาง ROG ด้วย ถือว่าเป็นของแถมที่คิดมาแล้วล่ะว่าเฮ้ยเราไม่ได้ใช้งานคีย์บอร์ดนานๆเนี่ยจะเก็บน้องยังไงได้บ้างไม่ให้ฝุ่นเกาะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของบล็อกครอบอันนี้เขาทำการเจาะรูต่างๆ ให้มันรับกับคีย์บอร์ดไม่ว่าจะเป็นตัว Touch Panel หรือจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ก็คือเจาะรูมาให้เรียบร้อย ถึงวางบล็อกตัวนี้ไว้ด้านล่างก็สามารถเสียบสายจับ Touchpad ได้ตามปกตินะ ในด้านของ Keycap เนี่ยสำหรับ ROG Falchion NX ทางแบรนด์ทำมาเป็นรองรับภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ วัสดุจะใช้เป็น เอ บี เอส มีการยิงเลเซอร์ภาษาอังกฤษไฟลอดและภาษาไทยไฟลอดนะทุกคน จะเห็นได้ว่าน้องค่อนข้างจะชัดมากๆนะคะ ใครที่พิมพ์สัมผัสไม่เก่งต้องดูคีย์บอร์ด ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม แล้วก็ที่ใครหลายๆคนใช้ตัว ROG Falchion มาเนี่ย อาจจะมีจุดข้อสังเกตนิดนึงในส่วนของ Keycap นะคะ เนื่องจาก Layout เขาเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นนิดนึง อย่างตัว Shift เนี่ยจะเล็กกว่าไซส์ที่เป็น Shift ของฝั่ง หกสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรุ่นอื่นๆ แล้วก็จะมีส่วนของ slash ที่จะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อย ถ้าหา keycap เปลี่ยนบางตัวในโซนแบบโซนพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย ก็พอหาซื้อได้อยู่นะคะ แต่ตัว Shift เนี่ยต้องหาซื้อสักนิดนึง อันนี้ก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูเนาะ แต่เดิมๆของเขาอะใช้งานได้อยู่แล้ว แล้วก็ในบางช่วงทาง ROG ก็จะมีจัดโปรโมชั่นนะคะ อย่างตอนนี้ก็จัดโปรอยู่ช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ย ใครที่ซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะแถม keycap เซตกล่องแบบนี้ให้เลยค่ะ เป็น ROG พี บี ที เลยนะ เนื้อ keycap จะค่อนข้างหนากว่า แต่น้องจะไม่มีฟอนต์ไทยนะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบภาษาอังกฤษล้วนๆ clean clean อันนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลย เขาแถมให้ฟรีๆเลย มาเจาะลึกในส่วนของสวิตช์กันบ้าง ตัวนี้เขาจะใช้ของทาง ROG เลยนะคะ จะเป็น ROG NX ตรงนี้ทางแบรนด์ภูมิใจมากๆเลย อย่างตัวในคลิปเนี่ยจะใช้เป็น ROG NX Blue นะคะ เป็น Mechanical Switch ก็จะเป็น feel สวิตช์แบบ clicky ค่ะ สอง จังหวะมีเสียงดัง แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ feel blue เนี่ย ก็จะมี Red Switch ให้เลือกด้วย ด้วยความที่ตัว Housing อ่ะ มันเป็นสีใสเนาะ ไฟมันลอดสวยมากทุกคน อันนี้คือต้องยอมทาง ROG จริงๆเลยนะ ในหลายๆตัวที่เขาใช้ตัว NX Switch เนี่ย สวยหมดทุกตัวเลยจริงๆ แบรนด์นี้ไฟ อาร์ จี บี คือจ๋ามาก ถ้าให้แนะนำสำหรับใครที่ต้องการเลือกสวิตช์ไปใช้เล่นเกมเฟยแนะนำเป็น Red Switch ไปแล้วกัน ถามว่าทำไมแนะนำเป็น Red กดแล้วรู้สึกว่าเอ้ยน้องไปไวกว่าในความคิดที่เฟซใช้มาสำหรับ clicky เนี่ยก็จะเป็นโทนเสียงดังขึ้นมาหน่อย ใครที่อยากให้กดมันๆน่ะเลือก blue ไปเลย แต่เน้นเงียบๆก็ไป red ดีกว่า มาในส่วนหน้าตาโปรแกรมของ Americade กันบ้าง ตัวนี้สามารถเข้าไปโหลดได้ที่เว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปของทาง ROG โดยตรง ด้านมุมบนเราสามารถเซตโปรไฟล์ได้นะคะ สูงสุดถึง ห้า โปรไฟล์ด้วยกัน ในแถบแรกค่ะก็จะเป็นแถบ key เนาะจะเป็นการเซต key mapping ต่างๆ ว่าปุ่มนี้น่าจะให้ใช้งานอะไรยังไง แต่ normal ทั่วไปเขาก็เซตมาให้อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครจะเซต macro เนี่ยให้มาที่หน้านี้ มาต่อกับ Touch Panel อย่างที่เฟซบอกไปในช่วงนั้นค่ะว่าตรงนี้เราสามารถปรับได้ว่าถ้าให้เลื่อนขึ้นเนี่ยใช้งานเป็นอะไรเลื่อนลงใช้งานเป็นยังไง สามารถปรับได้ถึง ห้า จุดด้วยกัน และตรงไฟในส่วนของ Touch Panel เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะให้ sync กับโหมดไฟตัวคีย์บอร์ดเลย หรือว่าจะโชว์แบตเตอรี่ ใครใช้งาน wireless เนี่ยก็เลือกโชว์แบตเตอรี่ไปก็ได้จะได้รู้ว่าเอ้ยต้องชาร์จแบตหรือยัง ในแถบ Lighting ค่ะ ตรงนี้เราสามารถเปิดปิดไฟได้ผ่านตัวโปรแกรมสำหรับการปรับโหมดไฟเนี่ยรองรับถึง สิบเอ็ด โหมดด้วยกันนะคะ แล้วก็ไฟเนี่ยปรับได้แบบ สิบหกจุดแปด ล้านสีไปเลยจ้ะ การปรับไฟในโปรแกรมค่อนข้างจะหลากหลายกว่าในตัวคีย์บอร์ดนะคะ สามารถเลือกทิศทางได้เลือกสีได้ เลือก gradient ของสีได้ ค่อนข้างจะเหมาะเลยสำหรับใครที่เป็นสาย อาร์ จี บี ลงลิเกให้แนะนำให้โหลดมานะคะ เพราะว่ามันใช้งานค่อนข้างจะครบกว่า ในแถบ power กันบ้าง ตรงนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับการใช้งานแบบ wireless ก็จะมีการแสดงสถานะแบตเตอรี่ และเราสามารถเซตได้ว่าจะให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยแจ้งเตือนเราว่าแบตเท่านี้เนี่ยตอนเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ เราสามารถเซตได้ว่าคีย์บอร์ดไม่ได้ใช้งานเป็นเวลากี่นาทีเนี่ยจะให้เข้าสู่ Sleep Mode ก็จะมีให้เซตหลายค่าเลยนะคะ หรือว่าจะกด Never ไปก็ได้ก็คือปิดการใช้งานพวกนี้ไปเลย โหมดนี้เขาก็จะเน้น save แบตให้เราไปในตัว ในแถบสุดท้ายกับเฟิร์มแวร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตตัวคีย์บอร์ดอยู่เรื่อยๆ ให้รองรับกับ Windows ที่มีการอัปเดตใหม่ ให้ใช้งานกับโปรแกรมได้ ใครที่มีอยู่ก็ลองเข้ามาอัปเดตกันได้ตรงนี้เลยสำหรับโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เราไปดูในโหมดไฟกันต่อเนาะ มาในส่วนของค่าตัว ROG Falchion NX กันบ้าง น้องมีค่าตัวอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ในบางช่วงอาจจะมีการจัดโปรโมชั่นราคาจะถูกลงไปกว่านี้นิดนึง อย่างตอนนี้เฟซเห็นในบางแพลตฟอร์มที่มีขายเนี่ยอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ประมาณนี้ แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะทาง ASUS ROG เนี่ยมีการจัดโปรโมชั่นด้วยเนาะ ถ้าซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะได้รับ keycap ที่เป็น ROG พี บี ที ไปเลยฟรีๆ เอาไปใส่กับคีย์บอร์ดตัวนี้หรือว่าคีย์บอร์ดตัวอื่นก็ได้ เขาก็จะเป็นฟอนต์ของทาง ROG สวยงามสุดๆ ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะเฟซแปะวาร์ปไว้ให้ใต้คลิปแล้วเนาะ พยายามจะแนะนำราคาที่ดีที่สุดแหละ ก็ลองไปเลือกดูกันได้ค่ะ แล้วก็อ่านสเปคเพิ่มเติมกันได้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเฟซจะแปะวาร์ปบทความไว้ให้เผื่อใครอยากอ่านอะไรเพิ่มเติม ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย